ปัจจัยทั้งหมดนี้ ที่คุณโยมบริจาคกันมานั้นทุกบาททุกตังนั้นจะสร้างศาลา หลังใหญ่ต่อไปนะ โดยที่ไม่ได้หักค่าใช้จ่ายอะไรเลยเพราะว่า ค่าน้ำค่าไฟ แล้วก็ ที่เรามักพูดว่าชำระหนี้สงฆ์นั้นมีญาติโยมหลายท่านเขาร่วมบริจาคไว้ให้แล้ว เป็นยอดที่ พอประมาณเลยทีเดียวแหละ ฉะนั้นก็อันนี้ไม่ได้หักอะไรเลยก็สร้างศาลาต่อไป เป็น เหมือนเสือนอนกินให้โยมไปอีกต่อหนึ่ง อ้าวก็นี่ไงที่เรามาใช้ของเขาเนี่ยเสือนอนกิน ฉะนั้นการปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ ก็ วันนี้เดี๋ยวหลังจากที่รับประทานอาหารกลางวันเสร็จก็เตรียมแยกย้าย พรุ่งนี้หยุดงานอีกวันหนึ่งก็เป็นการพักผ่อนกันจะได้เตรียมตัวเพื่อประกอบ การงานต่อไป ครั้งต่อไปนี้เรามีเวลาพัก ช่วงสั้นๆนะ คือประมาณสักวันที่10 มั้ง 10 11 12นี่อีกแล้วอันนี้12 สิงหาถือว่าเป็นวันแม่ นะถ้าใครว่างก็ขอเชิญเราจะมีกิจกรรมแบบนี้อีก เพื่อทำให้กับ ผู้ที่อุ้มท้องเรามานะ ผู้ที่เบ่งเรามาแหละ แล้วก็เลี้ยงเรามาจนเติบใหญ่ ก็มาร่วม กันบำเพ็ญ อีกสักครั้งหนึ่ง ด้วยการสวดมนต์ข้ามคืนแบบนี้เนี่ย แล้วก็อุทิศกุศลให้ท่านไป เพราะว่าบางท่านก็อาจจะล่วงลับไปแล้ว บางท่านก็ยังอยู่ คือแม่ของเราก็ยังอยู่บางแม่บางของโยมบางท่านก็ล่วงลับไปแล้วก็ไม่เป็นไร อุทิศส่วนกุศลตามไปให้ไปนะ ปีหนึ่งสักครั้งหนึ่ง ปีหนึ่งสักคืนหนึ่ง นะ ทนลำบากเอาหน่อย พูดถึงทนลำบากเอาหน่อย ไอ้เจ้าหนูนั่นกลับไปแล้วมั้งเนี่ยที่อยู่น้องแหนนั่นกลับไป มาเช้าที่ ตาเหลือกไปเลยผมลงตาโน่น คือก็ตรวจไปครึ่งคืนล่ะ ครึ่งคืนกว่าจะง่วงแล้วเขาเข้าไปนอนนั่นแหละในห้องนั้นเนี่ย เขาไปนอน พอนอนเนี่ย ก็มีเสียงผู้หญิงร้องไห้ อันนี้มันเดินจนบ่อยมันก็กระชินก็นอนฟังไม่ชัดให้มันดังอีกสักหน่อยได้ไหมมันก็ร้องไห้เสียงดังขึ้นอีก มันก็นอนฟัง ดังอีกสักหน่อยได้ไหมเนี่ย มันก็ร้องเอาร้องดังขึ้นมาอีกผู้หญิงร้องไห้เอาคนดัง ครั้งที่สองครั้งที่สามร้องดังอีกหน่อยได้ไหมคืนนี้มันหยุดเลยหยุดปึ๊บเงียบ ก็นอนฟัง ประเดี๋ยวเดียว เขาพูดออกมาเลย มนุษย์ผู้โง่เขลา มีโอกาสได้สร้างบุญบารมีแล้วก็ไม่ทำ <laughs> ว่านะ เขาดุหนูอ่ะเขา <laughs> ดุหนูอ่ะเขาก็มันง่วงนี่ทำไงง่วงก็นอน นอนท่านั้น ก็โอกาสมันก็จริงๆอ่ะนะโยมมันมีไม่มากอ่ะ สำหรับพวกเรา สำหรับชีวิตที่น้อยนิดของพวกเราน้อยนิดเดียวนะโยม 70-80 ปีเนี่ย แล้วก็มันเป็นที่ ชีวิตที่ น้อยด้วยและโอกาสที่มาทำแบบนี้ก็ยิ่งน้อยไปอีก นะฉะนั้นก็ ครั้งต่อไป ถ้าท่านผู้ใดว่าง ก็ขอเชิญนะมาทำกิจกรรมกัน คิดว่า เป็นการ รักษาศาสนาด้วย เป็นการนำทางรุ่นน้องๆด้วยและที่สำคัญ เพื่อเป็นการทดแทนบุญคุณของผู้ให้กำเนิด ที่เลี้ยงดูเรามาที่เราโชคดีเพราะว่า ถ้าเราจะพัดจะผูไปเกิด ในบิดามารดาบางคู่บางคน ก็จะรีดเราทิ้งทั้งหมดแล้ว ไม่เอาไว้แล้วทำแท้งหมดแล้วแต่คราวนี้ท่านก็ยังมีเมตตาต่อพวกเรานะ สามารถประคับประคองให้เรารอดมาได้เลี้ยงดูจนเติบใหญ่ขึ้นมาได้ เพราะนั้นเราก็มาเสียสละเวลามา ประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วก็จะได้อุทิศส่วนกุศลนี้ให้ไปเพราะอย่างอื่น ไม่มีอะไรจะดีเท่านี้แล้วนะ อย่างแม่ของอาตมานี่ อาภรณ์หรือมันไม่มีประโยชน์แล้วนะ แค่คุมกายไม่ให้มันละอายก็พอแล้วเพราะ เดินก็ไม่ไหวแล้วเนี่ย ไอ้เครื่องประดับไม่ต้องพูดถึงไม่ใช่ไม่แต่งเอาไปไหน อาหารก็กินไปอย่างนั้นอ่ะ ที่สุดความสบาย ก็สบายตามใจฉันด้วยนะ อย่างเราเนี่ยเรามองว่าต้องอย่างนั้นที่จึงจะดีอย่างนี้จึงสบายไม่ ฉันไม่เห็นด้วยต้องอย่างนี้ที่มันสบายของฉันฉันจะชอบแบบเนี้ยแล้วก็จะทำของฉันแบบเนี้ย ก็ต้องตามใจ บางทีความสบาย แม้มันก็ลำบากแต่เราดูว่ามันลำบากแต่เขามองว่าเขาสบายมันก็ยาก ฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือบุญกุศล นะเพราะนั้นบางทีลูกหลานก็ปล่อยปลาบ้างอะไรบ้างทำบุญกุศลสวดมนต์ไหว้พระก็อุทิศให้ไป เป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วเพราะมันงอมมากแล้ว เราต้องทำถ้าเดี๋ยวเราก็งอมมากเดี๋ยวเราก็งอมเหมือนกันนั่นแหละ นะเพราะนั้นตอนนี้มีโอกาสทำก็ทำใช่ เป็นทุนให้ตัวเองด้วยนะ ฉะนั้น วันนี้ครั้งนี้ที่เราได้เสียสละเวลากันมา มีความตั้งใจมาสร้างกรรมเพื่อ เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าในโลกแห่งหมู่สัตว์ น้อยคนนักที่เกิดมาในโลกเนี่ย ที่ได้เห็นกายเนื้อขององค์พระสัมมาสัมพุทธะ คือได้เห็นผิวพรรณได้เห็นรูปร่างได้เห็นฉับพรรณรังสีเนี่ย นับคนได้คือโยมมีไม่กี่คน อ้าวผู้ที่มีโอกาสได้เจอ สงฆ์สาวกขององค์พระสัมมาสัมพุทธะที่เผยแพร่ธรรมอยู่ น้อยก็น้อย ทั้งที่พยายามเดินทางไปเผยแพร่น่ะอย่างที่พระองค์พยายามส่งสาวกไปเผยแพร่ อ้าวก็ได้เห็นพอได้เห็นสงฆ์สาวก ได้เห็นก็น้อย ยิ่ง บุคคลที่ได้เห็นสงฆ์สาวกแล้วเนี่ยจะไม่ได้ยินหลักธรรมคำสอนของสัมมาสัมพุทธะ ว่านี่คือทางเหตุแห่งความเสื่อมนี่คือเหตุแห่งความเจริญอ่ะก็ยิ่งน้อยหนักเข้าไปอีก ไม่ใช่จะมีมากเลย ฉะนั้นโอกาสของพวกเราน่ะมีมาแล้วมีมาถึงแล้วพยายามหยิบฉวยโอกาสอันนี้เพื่อสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับตัวของเราอย่างที่องค์พระศาสดาตรัสไว้ว่า พวกเธอทั้งหลายนะเมื่อล่วงปัจฉิมวัยไปแล้วพวกเธอพึงออกบวชนะเพื่อสร้างความเป็นสิริมงคลแก่ดวงวิญญาณของตน คือคำว่าออกบวชคือปาวชะเนี่ยมันอย่างคุณโยมภาคมาจากบ้านจากการงานมาเนี่ย ปาวชะคือออกห่างจากบาป ไม่ใช่ต้องมาบวชเป็นพระอย่างนี้แต่ตลอดฆราวาสก็ปฏิบัติธรรมได้บรรลุธรรมได้ แต่ปาวชะในทางนี้ออกบวชในครั้งนี้หมายถึงออกห่างจากบาปไว้ บำเพ็ญกุศลให้มากเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ดวงวิญญาณของตน คือไหนๆมันก็ต้องไปอยู่แล้วแล้วไม่มีทางเรียกเลยนะ ยังไงก็ต้องไป ให้ได้ความเป็นสิริมงคลคือบุญกุศลประดับดวงวิญญาณไปบ้างเถอะ ถ้าหากว่าดวงวิญญาณนั้นมีบุญกุศลเป็นเครื่องประดับไปเวลาปฏิสนธิใหม่มันดี แต่ถ้าดวงวิญญาณนั้นมันมีอกุศลธรรมเป็นเครื่องประดับไปมากๆนี่แหมแค่ไปเกิดมันก็แย่แล้วไปเกิดในถิ่นที่มันไม่ดีได้รูปร่างผิวพรรณที่ไม่ดีได้ชาติตระกูลที่ไม่ดี การใช้ชีวิตที่ไม่ดี นั่นเพราะประดับด้วยอกุศลจิตวิญญาณนั้นแต่ถ้าจิตวิญญาณนั้นประดับด้วยบุญกุศลแล้วเนี่ย มันเป็นมีความสว่างไสวแม้ไปอยู่ที่ไหนไปเกิดที่ไหนมันก็ดูดีไม่ว่าสถานที่เกิดชาติตระกูล รูปร่างผิวพรรณสติปัญญา ได้บุตรชายหญิงธิดาอะไรก็มันจะดีๆ อันนั้นคือเหตุปัจจัยของสองสิ่งคือกุศลและอกุศลคือบุญและบาปสองอย่างเนี่ยฉะนั้นพระเจ้าจึงบอกว่า เธอพึงออกบวชนะพึงสั่งสม บุญกุศลให้มากนะเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ดวงวิญญาณของตนที่จะต้องละโลกนี้ไปเพื่อการเดินทางสู่สัมปรายภพเพื่อการเดินทางไปสู่คติใหม่ภายภาคเบื้องหน้า เพื่อเดินทางสู่ภพภูมิในภายภาคหน้าอย่างไม่ต้องลำบากยากเข็ญนักเพราะอาศัยบุญกุศลที่เธอทำนี่แหละ พวกเธอทั้งหลายเจอศาสนาของเราแล้ว อย่าให้การเจอศาสนาของเราเนี่ยของพวกเธอ อย่าให้การเจอพบเจอพระพุทธศาสนาของเรานี้ของพวกเธอนะคือเธอได้เจอแล้วเนี่ยอย่าเจอแล้วไร้ผล เหมือนไก่ได้พลอยอย่างนั้นน่ะ ไก่ที่มันเขี่ยดินคุยไปมันเจอเม็ดพลอยมันบอก เม็ดพลอยไม่มีประโยชน์แก่มันเลยสู้ เม็ดถั่วเขียวสักครึ่งเม็ดยังดีกว่าเม็ดถั่วเขียวสักเม็ดหนึ่ง หรือครึ่งเม็ดยังมีประโยชน์ดีกว่าพลอยเม็ดหนึ่งเพราะไก่มันไม่รู้จะเอาพลอยไปทำอะไรไก่ได้พลอย แล้วมันก็มันพิจารณาแล้วมันก็คุ้ยเขี่ยดินต่อไปให้ดินนั้นกบเม็ดพลอยนั้นต่อไป เรานั้นถ้าหากว่าเราได้เจอศาสนาเนี่ย เราไม่ได้ประโยชน์จากศาสนาเลยเนี่ย เราก็เหมือนไก่เห็นพลอย เหมือนไก่ได้พลอย คือไม่ได้ประโยชน์จากศาสนาเลยเหมือนไก่ที่เจอพลอยฉะนั้นพระเจ้าถึงบอกว่าพวกเธอการเจอศาสนาของเราของพวกเธออย่าไร้ผล การได้สภาพเป็นมนุษย์ของพวกเธอแล้วได้เจอศาสนาน่ะอย่าเกิดอย่างไร้ผลเลย การเกิดของพวกเธอนั้นขอให้เป็นประโยชน์เพื่อคติของเธอในภายภาคเบื้องหน้า ให้เป็นประโยชน์ถ้าดับทุกข์ไม่ได้ก็ให้เป็นประโยชน์อย่างน้อยก็ได้เป็นมนุษย์หรือเป็นเทวดาไว้ก่อนถ้าหากว่า มนุษย์ก็ไม่ได้เป็นเทวดาก็ไม่ได้เป็นมันจะมาอยู่ลอยๆเฉยๆไม่ได้แล้วคราวนี้ก็สู่แล้วสู่อบายสู่สัตว์นรกสัตว์เปรตสัตว์อสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ถ้าไม่ได้เป็นมนุษย์ไม่ได้เป็นเทวดานะต้องลงไปทางนี้เพราะไม่มีทางยืนที่อื่นแล้วไม่มีทางเลือกมันมีอยู่แค่นี้ ฉะนั้นเธออย่าพลาดจากประโยชน์อย่างน้อยไฟฟ้าฟาร์มเป็นเทวดาละมุดไว้ก่อน เอาไว้ก่อน ถ้ายังไม่ถึงที่ติดทุกข์นะ ไฟฟ้าสิ่งเหล่านี้เอาไว้ก่อนอย่างน้อยก็ดีกว่าไปลงนรกไปเป็นสัตว์นรกหรือว่าไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานฉะนั้นการเจอศาสนาของเราเธอของพวกเธออย่าไร้ผลเสียเลย ฉะนั้นในวันนี้ที่คุณโยมทั้งหลายได้เสียสละเวลากันมาก็ถือว่า ได้ทำตามพุทธพจน์แล้วตามสติกำลังของพวกเราอันจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยเป็นที่พึ่งแก่ตัวของเราทั้งในปัจจุบันและอนาคตภายภาคเบื้องหน้าโดยแท้ก็ขออนุโมทนาในจิตอันเป็นกุศลแก่คุณโยมทั้งหลายไว้ณที่นี้ สุดท้ายนี้ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลใดๆก็ตามที่คุณโยมทั้งหลายสั่งสมเอาไว้ดีแล้ว หรือด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลอันใดที่พวกอาตมาหรือหมู่พระภิกษุสงฆ์ในวัดแห่งนี้ได้สั่งสมอบรมให้มีให้เกิดขึ้นแล้วและด้วยอำนาจแห่งคุณของพระศรีรัตนตรัยทั้งหลาย ได้แก่คุณขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าคุณของพระธรรมและคุณของเหล่าพระสงฆ์ทั้งหลาย ขอบุญกุศลบารมีทั้งหลายเหล่านั้นและคุณของพระศรีรัตนตรัยทั้งหลายเหล่านั้น ขอจงมารวมเป็นพระว่าปัจจัยหนุนนำให้คุณโยมทุกๆท่านที่มารวมอยู่ณที่นี้ก็ดีตลอดหมู่ญาติหรือบริวารบ่อพายที่อยู่ทางบ้านก็ดี ขอจงเป็นผู้ที่สมบูรณ์ด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุวรรณะสุขาภาละปฏิภาณธนาสารสมบัติแม้คิดหวังสิ่งใดที่ไม่ผิดไปจากทำนองคลองธรรม ไม่เกินไปจากวิสัยของมนุษย์จะพึงได้พึงถึง ขอความปรารถนานั้นขอให้สำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาสมควรแก่เหตุปัจจัย และที่สุดแล้วความภาคเพียรของคุณโยมทั้งหลายที่มาอยู่หน้าที่นี้ ความภาคเพียรนั้นเมื่อเราลงไปแล้วทุ่มเทไปแล้วบากบั่นไปแล้วก็ขอให้คุณโยมทุกท่านได้เกิดปัญญาญาณที่จะมาชำระตัดล้างสังโยชน์คือเครื่องผูกพันไว้พร้อมที่อยู่ในจิตใจของสัตว์คือของหมู่มนุษย์นี้ ให้พ้นไปให้ขาดไปพ้นจากความเป็นปุถุชนก้าวสู่ความเป็นอริยชนให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาจงทุกคนทุกท่านเทอญ